ซึ่งตัวนี้เป็นสูตรไฮบริดนะครับลบรอยไวขึ้นนะครับ อีกทั้งถ้ารถสีอ่อนเราสามารถจบในส่วนของตัวนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับจาก The Professional ครับ วันนี้มาพบกับ Professional Cafe เช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ทาง The Professional มีสินค้าตัวใหม่นะครับ ที่ทางเพื่อนๆในเพจสอบถามเข้ามากันเยอะเลยว่า ตรงนี้ได้ออกมาหรือยังครับ ก็คือยาขัดหยาบครับ Matic Energy นะครับ ไนน์วันวัน นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นสูตรไฮบริดนะครับ ที่ผสมผสานระหว่างสูตร Water Base และสูตร Oil Base นะครับ ซึ่งจะทำให้การทำงานง่ายขึ้น ลบรอยได้ไวนะครับ แล้วก็ทิ้งฝุ่นในส่วนของการทำงานน้อยนะครับทำให้การทำงานในช่วงของการขั้น step ต่อไปเนี่ยง่าย แล้วก็เก็บงานง่ายขึ้นนะครับ ข้อดีคือถ้ารถสีอ่อนเราสามารถจบในส่วนของตัวนี้ได้เลยนะครับ พูดง่ายๆว่าตัวนี้อเนกประสงค์ในขั้นตอนเดียว ซึ่งตัวนี้เรามาพร้อมบรรจุภัณฑ์ที่ขนาด หนึ่ง ลิตรนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจจะเป็นทรงทรงสูงยาว ซึ่งเป็นแพ็กเกจใหม่ในตลาดเลยนะครับ ก็น่าจะจดจำได้ง่ายนะครับ ลูกค้าสนใจในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับ เราก็มีโปรโมชั่นดีๆที่จะมอบให้กับลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวเราดูในเพจกันนะว่าโปรโมชั่นที่เราจะมีนั้นเป็นอย่างไรนะครับโดยตัวนี้สเปคของเขาเนี่ยจะมีเลเวลของเขาคือเลเวลของของตัวยาขัดเนี่ยคือเลเวลหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีการขัดได้รวดเร็วนะครับ ส่วนของการ cutting ก็อยู่เลเวลหนึ่งเหมือนกันนะครับ ส่วนของตัวความเงาเนี่ยอยู่ระดับประมาณปานกลางนะครับ จากเงาปานกลางนะครับ ถ้าสีอ่อนสามารถจบได้เลย แต่ถ้าสีเข้มอาจจะแนะนำเสริมในส่วนของการขัดด้วยตัวฟองน้ำกับน้ำยาขัดลบรอยใน step ขั้นต่อไปนะครับ จะทำให้งานสวยขึ้น แล้วก็ทำให้งานออกมาไว แล้วก็ถูกใจช่างทุกคนแน่นอนครับยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ มากกว่าความรู้เพราะเราคือมืออาชีพ สวัสดีครับ